บัดไปโรงเรียนแม่เห็นเพิ่นเหน็บสิ้น เอ้า คือบ่เกาะลูก เพราะว่ามันขาด ไปยังบ่บอกแต่อยู่เฮือนพุ้น
<laughs> บัดนี้ตอนเพลเลยเนาะ ตอนเพลยังไปเปลี่ยนให้เพิ่น
คันว่า
โดยกราบสบายดี สบายดี และก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวแหลมน้อยอีกแล้ว เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มากับลูกคือเก่า เจอกันแล้วก็ขับรถมาแหละพี่น้อง มาเฮือนแม่จ่อยคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็มาอยู่นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนแล้ว แล้วก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ สาวแหลมน้อยก็มาว่าสิก็มาซอยเวียกเพิ่นนั่นแหละ มื้อนี้ก็อันมีสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเพลยามงายแหละพี่น้อง แล้วก็บ่าวพามีเพิ่นก็ยังไปตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อ ขอโทษนำหลายๆ พี่น้อง บ่าวพามีเพิ่นก็ยังไปตลาดอยู่แหละพี่น้อง ก็สาวแหลมน้อยก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าช่างเพิ่นมาแต่เช้า เพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ความคืบหน้าเป็นแนวใดพี่น้อง ซ้ำอันบ่าวพามีเพิ่นมาแต่ตลาดไปซื้อของกินพี่น้อง ไปซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งความฮอบ ความคืบหน้าเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าถ่ายคลิปแล้วก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวียกอื่นพี่น้อง ซอยลาวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง โธ่ พี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ก็ใต้ต้นม่วงพี่น้อง ต้นม่วงกับต้นกระทันอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย เป็นฮ่มไม้ใหญ่ พอได้ไว้รถไว้ลาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไอ้เที่ยวกับผู้ย่างมา ย่างมาหาแม่บ่ลูก สบายดีลูก โอ้ย บ่เห็นกล้อง สบายดีก็บ่เป็น เปิดภาพมาบัดนี้ก็พี่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ช่างเพิ่นก็ยังตัดแจ๊ดแจ๊ดอยู่ผู้ ขึ้นทางเทิงผู้พี่น้องเอ้ย ผู้ เฮ็ดอันนี้พี่น้อง มื้อนี้ข้างหน้าเฮือนพี่ละพี่น้อง สบายดีเด้อ ช่างทางหน้า <laughs> ป้าด ตัวไวแท้พี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้า สบายดีเด้อ ช่างใหญ่ทางนี้
สบายดี
ป้าด ตัว เขาเอิ้นว่าหยังก็ไอ้รถอันนี้นะ เฮ็ดหยังก็ทางหน้านี่นะ
โอ้ย ปิดอันนี้นะ ปิดจั่ว ปิดอันนี้แหละ
ปิดจั่ว เขาจะขึ้นเอิ้นหยังก็ลืมแหละ เขาเอิ้นหยังก็ข้างหน้าอัน เขาก็เอิ้นบ่เป็น <laughs> ปิดทางหน้านี่แหละพี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบเลยได้พี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้าๆ โอ้ ทางเทิงยังเอิ้นว่าคือว่าข่าวไปเนาะ
แม่น
<laughs>
นี่ห้องเส้นตัวนี้ก็ได้
เส้นบ่ตัวนี้
เส้นมันตั้งเส้นมันตีไม้ ฟ้าไม้ชลา
ตั้งเส้นพี่น้องเอ้ย สิใส่ฝาปิด ทางนี้พี่น้องบ่ให้ลมบ่ให้ฝนเข้าทางนี้ไปเลย ตัว แล้วละเบื้องหนึ่งพี่น้องสร้างเพิ่นยังคัดอยู่ สามคนพี่น้องก็ไวเติบพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาจนค่ำ พอดีแล้วทางนะ มื้อนี้ก็มาใส่ทางหน้าอันนี้ พอดี ไม้นี่พอดีเลยพี่น้องพอดีเบิด เอาขึ้นใส่เส้นทางหน้านี่แหละกะ พอดีเบิดไม้ สุไหลพอดีเป๊ะเลยพี่น้องเลย ทางนี้กะ ทางหญ้าว่านี่จูดแล้วพี่น้องเลยว่านี่ ให้มันเป็น จูดออกมันเป็นพอได้
ตรงบ่ได้บ่นั่นนะ
ไปฮะ
ตรงบ่ได้บ่นั่นนะ
เพิ่นให้เจ๊อยู่เพิ่นอยากไปนำให้ บ่มีหมู่อยู่ทางนั้นคันน่ะ เขาบอกพอมีกับบ่ทันอันอยู่ได้เพิ่นไปตลาด
แล้วตีเรื่องอะไรกันมาเนี่ย
เพิ่นยังไปถ่ายคลิปอยู่เฮือนอันนะพวก
ปะนาง
เฮือนเขานั่งเล่ จักหน่อยออกมาว่ะ เพิ่นไปเวียกเพิ่นน้อยนึงเพิ่นว่า ก็เลยออกมาก่อนกับบ่าวพามี พี่น้อง พากันทางเนี่ยวานนี้ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางออกไปไกลไกลฮอดดินแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อันที่จริงดินแล้วก็ฮอดแต่ซึ่ง นี่แหละพี่น้อง แต่ว่านี่ทางออกไปให้มันเป็นมันกว้าง รถไม่จอย เรามาแต่ส่งหลานแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้าตอนเช้าเราก็ไปส่งหลานไปโรงเรียน นี่บ่าวพอมีบ่าวเพิ่นนั้น ไปเก็บมะกอกพี่น้องเอ้ย เช้านี่ไปเก็บมะกอกแต่เช้าไปหาเครื่องขายแล้วอะไรพี่น้อง ก็ได้ตื่มได้แถมกัน
จอย
จอยและรถไปจอย
จอย
ตัว ขึ้นใส่เส้นทั้งนั้นพี่น้องเลยก็ เพิ่นก็เตรียม มุงผู้ได้บาทนี่พี่น้องแล้วตัวนั้นเลยก็อัด ใส่แป้นแผ่นโซลาร์เซลล์บ่แม่นแผ่นโซลาร์เซลล์พี่น้องว่าเอาปันไฟฟ้าสเล็มน้อยก็ได้
จอย
แผ่นเซล่าบ่เพิ่นเอิ้นแผ่นโซล่าบ่ ปิดไว้
จอย
ก็งามเลยพี่น้องบัดนี้
จอย
จอยแล้ว จอยเฮ็ดเวียกคุณ เพิ่นเอิ้นแม่จอยพี่น้องเอ้ยไอ้เที่ยวก็ได้ มาตัวพี่น้อง ความคืบหน้ากะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอัน ใส่เส้นทางหน้าพุ่นแหล้วเนาะ สิเฮ็ดอัน ปิดทางหน้าพุ่นแหละใส่แผ่นศิลา เล็มน้อยก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ มันอยู่บนนอนแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็พับเมียนอยู่ในพุ่นแหละพี่น้อง แม่จ่อยก็ว่าเราข้าวเวียกเราได้น้ำพู ป้าตัวพี่น้องเปิดผ้ามาบัดนี้พู แม่จ่อยแล้วตากมากระเจี๊ยบไว้เห็ดน้ำกระเจี๊ยบกินเนาะแม่จ่อยเนาะ ต้มแล้วก็น้ำมันแดงๆออกแล้วก็เห็นอะไรนี่ใส่น้ำตาลบ่
เออ
เอาเคยเห็ดอยู่ใส่น้ำตาล
เจียวน้ำตาลใส่
ตกตัวของกกของเจ้าเองข้างห้องน้ำนะบ่
กกเดียวนี่แหละ
อ่ะสบายดีแม่
โดยสบายด
ไปส่งน้องีไอด้ามาเลยเนาะ
โดย
แล้วก็ เพิ่นได้ยินว่าไปเก็บมะกอกบ่มื้อเช้านี่ก็บ่พอมีว่ะ
โดยเก็บมะกอกว่าสิเอาไปขายมื้ออื่น
โดย
โอ้ยไก่ตก
<laughs> ไก่น้อยเพิ่นตกพี่น้อง
โอ้ย
พูดแล้วน้ำในเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นได้ขึ้นมาไว้เต็ม โอ่ง ได้ขึ้นมาแต่หนองแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ บ่ได้ใช้ โอ่ง เป็นน้ำหนองอยู่พี่น้องน้ำธรรมชาติพี่น้อง ขุ่นอยู่หักสีขุ่นแต่ว่าน้ำนะมันใสใสขุ่นๆนะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ใส่อาบใส่หยังเลยอยู่ในนี่แหละพี่น้องใส่ล้างถ้วยล้างบวง ก็มากระเจี๊ยบพี่น้องเราเก็บเบิดเลยหั่นเด้นี่ แต่กี้ดกดกเราได้น้ำพี่น้องได้น้ำกับห้องน้ำอยู่ห้องน้ำเราก็นี่แหละพี่น้อง โอ้ กองไม้กองโต๊ะก็ได้ โอ้ทางสร้างมันก็เฮ็ดเฮือน ได้น้ำกับห้องน้ำห้องในละ โอ้ทางนั้นก็เป็นเออเติด แถวข้างเฮือนแล้วก็เป็นไปเลยพี่น้องเลย พากันทาง ซอยกัน เตอะ เพิ่นได้น้ำกับห้องน้ำพี่น้องเลย ยังโจกโจกอยู่ กองไม้พอได้ไว้ดังพื้นดังไฟละ ใส่เล็บน้อยกับผ้าเลาะเบิ่งน้อยหนึ่งพี่น้อง
เอาหนาต้น
แม่จ้อย แม่จ้อยจักเราสิเฮ็ดหยังน้ออันนี้ เราเลือกไม้ไว้เฮ็ดอัน เฮ็ดอยู่นี่บ่
เฮ็ดนี่แหละ มันห่มแน่ลูก
แม่นเฮ็ดพอได้อยู่ได้เช้าลังเทื่อ
โดย
ย้ายบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินออกมามันจังสบายเนาะ อยู่พุ่นผัดยับเข้าไปไกล กับย่านมันอันตูบแล้วมันกะเซนี่พี่น้องบ่อยาก พากันไปอยู่บันได บัดมาลองละตีออกมาก่อนจึงพากันเฮ็ดอีกเฮากันยัง จังนั้นเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดซอยกัน นี่แป้นนี่น้อยเล็กๆนี่ก็ได้เบิดเนาะ ใครแต่เก็บมาโฮมไว้พี่น้องแป้นตัวเก่าตัวหยังก็พอได้ใช้อันนั้นอันนี้
พอได้
ไปเก็บอยู่สิได้มากอกน่ะอยู่ในพุ่นบ่
พูนในแจงแคมหัวเขาพุ่นเลย
ได้หลายอยู่บ่มื้อเช้านี้
ได้หลายอยู่ เด้ในกระตาตั้งไว้ในหันเลย
โดย
ก้อยปลานิล
เอาไปใส่ของอยู่ของกินน้ำนี่เนาะแบ่งไปขายนี่ใส่แจ่วมะกอกเนาะแม่จ่อยเนาะ
โดย
เพิ่นก็ซื้อได้เชียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปเฮ็ดแจ่วมะกอก บ่ได้ไปเอาน้องไอด้าบ่ตอนเพลซะมื้อนี้มีแต่ไปตอนแลงพุ่นบ่
มีแต่ว่าสิเอาเครื่องไปเปลี่ยนให้ขอเกาะสินเพิ่นค่ะ
ขอก็สิ้นขาด ตอนเพลเราจะสิไปเปลี่ยน สิ้นให้เพิ่น
สิถือสินไปเปลี่ยนให้
โดย
ว่าสิไปกับกระเทินก็เลยหยุด
โดย
เพิ่นบอกอยู่เฮือนก็หาตัวเปลี่ยนให้แหละอันนี้พอบ่เว้าบ่ว่าโอ้ยนั่นนี่แหละลูกก็ได้
<laughs> โดย โดยแม่จ้อยเราก็ยังได้น้ำพี่น้องเอ้ย
แบบใด โดย
ได้น้ำเข้าห้องน้ำลาวอยู่ให้มันเต็มไว้พอได้ใช้
น้ำไว้ใส่ไว้อาบ
บ่อนใช้ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วก็เข้าห้องน้ำพี่น้อง เพิ่นแล้วเรียกเพิ่นไปเก็บเครื่องขายเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ได้น้ำได้ในไว้ เพิ่นเผาน้ำเพิ่นยันมันเต็มมันล้นอยู่ในเพิ่นก็ล้นพี่น้อง <laughs> ลืมมาแต่ไปเฮ็ดแนวอื่นน้ำล้น ตู้เพิ่นอยู่เพิ่นนอนแล้วกับหลานแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาแล้วบ่าวพามีเพิ่นยังไปตลาดอยู่ ไปซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิได้หยังแหละพังเบิ่ง สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิ่งย่างมาพี่พาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ สร้างกระตอกเติมๆอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย เจ๊ไอเทวนำอันนี้ก็อุ้มไอเทวนำ คงก็บ่ได้ เพิ่นบ่มีหมู่ลิ้น ขี่รถมาเพิ่นว่าเฮ็ดเกิบเหี่ยนำทาง บ่มีเกิบใช้แล้วมื้อนี้น่ะขาเมื่อพุ่นแล้วเกิบอยู่เฮือนเบิด ยังกิ่งเดียวเพิ่นบ่ปาก เจ้าคือบ่บอกแม่ว่าเหี่ยเหี่ยแต่กี้คือว่าเว้าว่าเกิบเหี่ยก็เป็นอยู่ ตัวพี่น้องพวก ใกล้สิแล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างละ8โต รวมเบิดทั้งตัวสั้นๆน้อยๆข้างละ8ข้างนั้นหาก็ได้2 4 5อีก3โต6ยังอีก2โตก็สุดข้างนะ เพิ่นตอกแล้วตัวนี้แล้วก็ทาแต่ ไปใส่ข้างนั่นพุ่นเลยพี่น้องบัดนี้ ป้า <laughs> เซียนเนาะใครแต่หับทัน <laughs> ยังบ่ทันตั้งโตซ้ำ <laughs> เฮาละเนมเนาะก็บ่ทันกี่นี่ แล้วก็ไปข้างทางนั่นพี่น้องบัดนี้ แล้วก็เตรียมใส่มุ้งแล้วก็ใส่แผ่นเซล่าพี่น้องเอ้ย นั่งยืนดีๆลูกยืนดีๆจังไหนตก กอดแม่อยู่ ลูกเพิ่นตัดไป อย่าดึงแม่ โอ้สร้างเพิ่นขึ้นไปอีกแล้วพ่อ ข้างนี้แล้วก็ยังข้างนั่นต่อพี่น้องเอ้ย เออ เอาลงให้มันแล้วซะมันดอก เพิ่นโยนให้ขึ้นให้กันคือว่าสบายแท้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวแหลมน้อยลองไปโยนเบิ่งน่ะยาก เราบ่เคยโยนน่ะ โยนก็บ่ได้ถึง บ่ฮู้จังหวะเด้อพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องสาวแหลมน้อยกับพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ลูกก็ได้ปีนไรลูกสบายดี สบายดีไหม สบายดีท่าแม่ ห่านว่าบ่เฮ็ดซ้ำ ว่าไอ้เที่ยวบ่จบแล้วบ่สบายดี ถ่ายคลิปกะดึงแม่อยู่พี่น้องเอ้ยกล้องกะติ้งยุนยินยุนยิดอยู่แล้ว <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวแหลมกะ มาถ่ายบรรยากาศตอนเพิ่นเฮ็ดเวียกตอนเช้าให้เบิ่งนะพี่น้อง ลูกกะเว้าอยู่ว่อนวนทางหลัง กะ ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้อง โอ้ อย่าลงอย่าลงสาวแหลมน้อยกะมื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยจังว่าสาวแหลมน้อยคือว่าได้ทาหน้าทาตาเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ลูกเพิ่นบ่ซ้อปานใด ตอนเช้าก็เลยว่าทาพอมันบ่หมุนยูดปานใดพี่น้อง พอ หมู่บ่อันรังเกียจเฮาปานใดไปอยู่ร่วมกันหลายคนเนาะก็ทาในเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วก็บางเทื่อก็ยากแฮงนั่นลางมื้อก็บ่ได้ทาบางมื้อก็ทาแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่ FC พ่อ FC เอื้อยอ้ายเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะเป็นกำลังใจให้สาวแหลมน้อยบ่ว่าผู้เก่าหรือว่าผู้ใหม่เนาะ ก็สาวแหลมน้อยก็บ่ต้องการหยังหลายขอแต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปให้สาวแหลมน้อยโดยบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้สาวแหลมน้อย สาวแหลมน้อยก็มีกำลังใจสู้ต่อพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็อยากเฮ็ดอยากหาเงินช่วยกันพี่น้องกับสามีเนาะก็เฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปอกๆแปลกๆไปแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดมาแล้วก็ ตลอดไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สบายดี มาปีนแต่แม่